สวัสดีค่ะ ดึกตอนนี้แล้วก็คงจะไม่มีใครอยู่กับเราแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เวลาก็เกือบเที่ยงคืนแล้วนะคะ ตอนนี้น้องมนก็อยู่ที่งานนะคะ แต่ว่าเป็นเก็บงานนะคะ ก็จะเป็นงานของสยามออแกไนนะคะ ก็คือเป็นงานของ Academy of Change นะคะ เป็นห้องเรียนเปลี่ยนความคิด วันนี้ก็ได้เรียนกับ วิทยากรระดับระดับประเทศนะคะ มือหนึ่งระดับประเทศ ก็เป็นคลาสที่แบบเข้มข้นแล้วก็สนุกมากๆเลยนะคะ แล้วก็คือแบบทุกๆคนได้ได้มาปรับ mindset ได้มาเปลี่ยนความคิดใหม่ๆนะคะ ที่แบบ โอ้โห ถ้าเกิดใครพลาดงานนี้ไปนะคะ ก็จะแบบเป็นอะไรที่เสียดายมาก ก็ ตอนนี้ก็เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเที่ยงคืนแล้ว เพราะว่าเราก็เริ่มเริ่มงานไปพร้อมกันกับทางทาง สวีเดนนะคะ ก็พร้อมกันตะกี้น้องมนก็ไม่ได้ออกมาไลฟ์ให้ให้ดู วันนี้ก็มีการอัปเดตนะคะ ข้อมูลใหม่ๆนะคะ เกี่ยวกับทางแพลตฟอร์มของเราเยอะมาก เยอะๆมากๆนะคะ ก็ ตะกี้ถ้าเกิดว่าใครได้ดูแบบ ไลฟ์สดของทางสวีเดนนะคะ ก็คือแบบจะเป็นอะไรที่แบบอลังการมาก แล้วก็มีการอัปเดตเอ่อเรื่องใหม่ๆเยอะมากนะคะ เกี่ยวกับแพลตฟอร์มของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะคุยกันถึงเรื่องของ Miggster ก็คือการ plug in เข้ากับ เกมออนไลน์ทั้งหมดนะคะ ที่จะเข้ามาอยู่ใน Crowd วัน ก็จะเปิดตัวนะคะ ช่วงของ จะเปิดตัวในช่วงของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ ก็ fourteen November นะคะ คือก่อนหน้านี้เราตั้งใจว่าจะเปิดตัวนะคะ Miggster ตั้งแต่ ตั้งแต่กันยายน แต่ว่า คือด้วยความที่แบบเขาอยากให้เกิดความพร้อม มากกว่านี้นะคะ ก็เลยแบบเอาให้พร้อมที่สุด ก็เลยเลื่อนไปพฤศจิกายน คือตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็คือว่าเขาพร้อมหลายเปอร์เซ็นต์มากแล้วนะคะ ซึ่งใครที่แบบยังไม่ได้แบบ มองยังไม่เห็น opportunity ตรงนี้นะคะ มันก็แบบไม่อยากให้พลาดโอกาสนะคะ ก่อนที่จะถึงแบบ November ที่จะถึงนี้นะคะ สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือได้ได้มาเข้าคลาสนะคะ ที่เป็นคลาสห้องเรียนเปลี่ยนความคิดหรือว่า ตัว Academy of Change นะคะ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับไปเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะคะ วันนี้น้องมนก็เหนื่อยมากๆนะคะ ก็ โอเค อันนี้ก็จะเป็นธีม night party นะคะ happy แล้วก็กำลังจะกลับที่พักนะคะ ตอนนี้ก็เป็นโรงแรมที่พัทยา โอเค รองเท้ากัด <laughs> รองเท้ากัดนานๆจะใส่ส้นสูง ขอบคุณนะคะ ก็เดี๋ยวเหลือ เก็บงานเล็กน้อย โอเค พี่ๆก็ยังทำงานกันอยู่เลยนะคะ หืม ฮะ เจอพี่ๆนะคะ ตอนนี้พี่ๆก็แบบยังทำงานกันอยู่ น้องมนแบบรองเท้ากัด ตะกี้ถ้าเกิดใครได้เข้างานก็คือแบบว่าได้อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมี training ในเรื่องของ เอ่อ ninety day game plan นะคะ ก็จะเป็นห้องเรียนคลาสที่ปกติเราเรียนออนไลน์กัน แต่ว่าครั้งนี้เราก็มีโอกาสที่แบบได้มาเจอเจอกัน ก็ ยังไม่เสร็จ ใส่หูฟัง ข้างหลังก็คือพี่ๆก็คือเสร็จงานแล้วก็คือยังประชุมงานกันอยู่อีกเนาะ คือแบบทุกคนก็แบบเต็มที่มากๆนะคะ กับงานนี้ ก็ เมื่อเช้าก็คือแบบ คือเราได้เข้าคลาสเรียนนะคะ ที่เป็นแบบ โอ้โห มันคือคลาสเรียนที่แบบ น้องมนแบบบรรยายไม่ถูกเหมือนกัน อ่ะ ใครคิดถึงน้องมนบ้างเนี่ย ไม่ได้เจอกันในคลาสเรียนออนไลน์นานมากแล้วนะคะ วันนี้ก็สอนเข้างานอีเวนต์ใช่ไหม งานอีเวนต์ออนไลน์ น้องมนบอกน้องมนจะลาไลฟ์สดไปตั้งนานแล้ว แต่ว่ายังไม่ ยังไม่หยุดอีก <laughs> โอเค ลาจริงละ ไปละ วางสายละ